มาตามกันต่อเรื่องของสภาพอากาศนะคะ หลายคนก็สงสัยว่าเข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว แต่ทำไมยังมีฝนตกต่อเนื่อง กลุ่มฝนเหล่านี้มีปัจจัยมาจากอะไร และสภาพอากาศจะยังคงเป็นเช่นนี้ไปอีกนานหรือไม่นะคะ ติดตามได้ในจับตาเตือนภัยค่ะ
จับตาเตือนภัยสนับสนุนโดย
อากาศเปลี่ยนแค่ไหน ความห่วงใยไม่เคยเปลี่ยน ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์ครับคุณผู้ชมครับตลอดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาหลายพื้นที่บริเวณทางตอนกลางของประเทศไทยรวมถึงในพื้นที่กรุงเทพมหานครนั้นมีฝนตกลงมาอย่างหนักแล้วก็ตกต่อเนื่องด้วยนะครับหลายคนสงสัยนะครับว่าทั้งๆที่เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วฝนเหล่านี้มาจากไหนวันนี้จับตาเตือนภัยมีคำตอบนะครับเพื่อเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวเรามาดูจากการตรวจสอบจากระบบพยากรณ์อากาศไทยรัฐทีวีกันครับคุณผู้ชมครับจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับก็พบว่าหนึ่งปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองในระยะนี้ก็คือเรื่องของกระแสลมครับโดยพบว่ากระแสลมที่ส่งผลต่อการเกิดฝนในประเทศไทยของเราในระยะนี้มีสองทิศทางด้วยกันครับทิศทางแรกเนี่ยนะครับเป็นกระแสลมที่พัดมาจากฝั่งตะวันออกครับเข้าปกคลุมในบริเวณพื้นที่อ่าวไทยรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ปกคลุมแบบนี้มาตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวในตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่หลังจากสุดสัปดาห์นี้กระแสลมดังกล่าวนั้นอ่อนกำลังอย่างต่อเนื่องนะครับนั่นก็หมายความว่าภาพรวมฝนตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงกลางสัปดาห์ฝนที่ตกในบริเวณพื้นที่ภาคใต้โดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยนั้นก็จะลดลงส่วนใหญ่นั้นจะไปตกในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างนะครับและนอกจากนี้เนี่ยนะครับยังพบว่ามีหนึ่งปัจจัยที่เข้ามามีบทบาทต่อสถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทยในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นผลมาจากการที่มวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลงไปนะครับพบว่ามีกระแสลมจากทิศตะวันออกเฉียงใต้หอบเอาความชื้นเนี่ยนะครับมาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานเมื่อวานนี้เป็นช่วงของหัวลมนะครับที่พัดเข้ามาจึงทำให้หลายพื้นที่นั้นมีฝนตกเกิดขึ้นครับที่สำคัญครับหลายจุดนั้นเกิดฝนฟ้าคะนองด้วยถ้าหากเราพิจารณาจากกราฟิกตรงนี้เนี่ยนะครับนี่คือกราฟิกแสดงทิศทางการเคลื่อนที่ของกระแสลมนะครับจะสังเกตว่าบริเวณทางตอนกลางของประเทศนั้นจะมีการชนของหัวลูกศรอย่างต่อเนื่องนี่เป็นการปะทะกันระหว่างกระแสลมสองทิศทางนะครับจากกระแสลมที่พัดมาจากฝั่งตะวันออกและกระแสลมที่พัดมาจากทะเลอ่าวไทยขึ้นมาในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างแนวปะทะดังกล่าวนี่เองเลยครับทำให้เกิดการยกตัวของกลุ่มเมฆเกิดขึ้นจนก่อตัวกลายเป็นเมฆฝนฟ้าคะนองทำให้เกิดฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นนะครับแน่นอนครับเมื่อมีฝนตกแบบนี้เองตอนนี้เนี่ยนะครับทางสำนักงานนโยบายและบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยแห่งชาติมีการประกาศเตือนพื้นที่เฝ้าระวังน้ำท่วมขังน้ำล้นตลิ่งห้าจังหวัดด้วยกันครับก็ประกอบไปด้วยจังหวัดหนองบัวลำพูบุรีรัมย์ปทุมธานีตราดและบริเวณกรุงเทพมหานครครับแต่ว่าหลังกลางสัปดาห์นี้เป็นต้นไปเมืองไทยของเราก็จะพบการเปลี่ยนแปลงของลักษณะอากาศเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับพบว่าตั้งแต่กลางสัปดาห์ครับปัจจัยสำคัญที่นำเอาความเย็นมาเยือนเมืองไทยอย่างมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนที่อ่อนกำลังลงณขณะนี้กลางสัปดาห์ครับจะค่อยๆแผ่ลงมาปกคลุมในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะทำให้ช่วงแรกนั้นมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นหลังจากนั้นอุณหภูมิก็จะ เย็นลงนะครับประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสในขณะเดียวกันครับกระแสลมที่พัดปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคใต้อย่างกระแสลมฝั่งตะวันออกครับที่หอบเอาความชื้นมาปกคลุมในบริเวณอ่าวไทยและบริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้นก็จะมีกำลังแรงขึ้นนะครับลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้โดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยครับหลายจังหวัดอาจจะต้องมีฝนตกหนักแล้วก็ฝนตกชุกนะครับอาจจะต้องระวังเพิ่มขึ้นนะครับโดยเฉพาะบริเวณที่มีปริมาณน้ำฝนสะสมมาก่อนหน้านี้ตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไปครับอาจจะต้องระวังเกี่ยวกับน้ำท่วมฉับพลันรวมไปถึงน้ำป่าไหลหลากทะเลครับบริเวณฝั่งอ่าวไทยนั้นคลื่นก็จะสูงขึ้นด้วยนะครับประมาณสองเมตรและมีความสูงมากเป็นพิเศษนะครับบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับสภาพอากาศเมืองไทยต่อจากนี้เป็นต้นไปคงต้องเตรียมรับมือกันดีๆนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ความแปรปรวนที่เกิดขึ้นนี้ส่งผลต่อการดำเนินชีวิตในระยะนี้ครับทั้งหมดนี้คือจับตาเตือนภัยครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ